สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็แพรวจะมาเปิดกล่อง ที่ไปสมัครสมาชิกออริเฟลมอะค่ะ คือก็เราก็สนใจเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเออถ้าเป็นสมาชิกเราจะได้อะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ก็เลยไปสมัครสมาชิก เสร็จแล้วก็ เขาก็จะมีเหมือนกับคล้ายๆที่ปรึกษาเราโทรเข้ามาว่า เออเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาให้รายละเอียดมาให้ก็คือเสียค่าสมัครไปสามร้อยบาท เราก็ได้เป็นสมาชิกถ้าเกิดเราซื้อของเราก็จะได้ส่วนลดประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีค่า พี บี เอ้ยอะไรสักอย่างอ่ะ เออ แต่ไม่เข้าใจไม่แน่ใจก็เลย อ่า มาเปิดให้ดูว่าที่สมัครไปอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ ก็นี่กล่องเข้ามาเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เขาก็จะมาเป็นกล่องใหญ่อย่างนี้ ตอนแรกก็ตกใจ เฮ้ยทำไมกล่องมันใหญ่ขนาดนี้ แต่พอแกะออกมาปุ๊บ ก็จะมีกระเป๋า กระเป๋าออริเฟลมใหญ่มาก จะให้เราใส่ไปไหน ใหญ่มากๆเลยอ่ะ ข้างในก็จะเป็นเนี้ย ช่องเดียวอ่ะ อ่า ซึ่งแบบเราก็แล้วมีอันเล็กๆนี่ เราก็ใส่ของให้ลูกได้สบายเลยสิ เออ เนี่ย กระเป๋าก็คุ้มแล้วอะ แล้วก็มี เออ เขาก็จะมีนี่ สินค้าตัวอย่าง อ่ะ ก็ในสินค้าตัวอย่างเขาก็จะมี เป็น tester อะ เป็น day cream day cream กับ night cream อ่ะ อืม เนี่ยสองตัวนี้เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นี่ อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีลิปสติกสองสี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าลิปสติกเนี่ย มันรุ่นอะไร มันคืออะไร แต่มีแต่เบอร์ให้ อันนี้เป็นเบอร์ห้าห้าแปด เห็นหรือเปล่า อ่า มันจะเป็นสีวาวมุกมุกอ่ะ อ่า นี่นี่ เห็นไหม เออ มันจะออกชมพูมุกมุก ชมพูเลือดนกประมาณนั้น แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นออกแดงๆ แต่มันไม่ matte นะ เป็นสีแดง แบน เออ เห็นไหม แล้วก็มีน้ำหอมมาให้สองตัว น้ำหอม ของอันนี้ Paradise เดี๋ยววางอันนี้ก่อน นี่ เห็นหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็นมั้ง หอมมากอันนี้ หอมแบบ หอมอะ เออ แล้วก็อันนี้ อีคอนเหรอ อืม เราอ่านไม่ออกอะ <laughs> ตัวนี้ก็หอมแต่ไม่สู้พาราไดซ์ พาราไดซ์หอมกว่า มีสองตัว ก็คือก็จะมีมาให้เท่านี้ นี่ นี่คือสินค้าตัวอย่าง เห็นไหมอ่ะ นี่ เขาก็จะมาในซองเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นพวกแคตตาล็อก นี่ก็จะมีแคตตาล็อกของเดือนกุมภา แล้วก็เดือนมีนา แล้วก็จะมีพวก อันนี้อะไร ใบสั่งซื้อ มีใบสั่งซื้อ ใบสั่งซื้อ แล้วก็ สินค้าราคาพิเศษ เป็นโบรชัวร์ของสินค้าราคาพิเศษ นี่ นี่เป็นใบฝากเงิน แล้วก็จะมีว่า เหมือนกับโบรชัวร์ซื้อครบเท่านี้ได้แลกซื้อได้เท่านี้ แต่น้ำหอมเขาหอมนะ นี่จะมีอะไรเล่าให้ฟัง ก็จะมีอันนี้เป็นพวกอะไร อันนี้อะไรนะ ใบสั่งซื้อก็จะมาเป็นเล่มเลย มาเป็นเล่มแบบนี้เลย อืม ก็จะมีโบรชัวร์ มีคำแนะนำคู่มืออะไรต่างๆมากมาย เราก็ขี้เกียจอ่านไม่เข้าใจ เพราะว่า ไม่อยากเป็นนักธุรกิจ <laughs> งง อืม อืม แต่ว่า เนี่ยจะบอกว่าไอ้ที่เก๋อ่ะ มันคืออะไร ของเดือนกุมภานะ นี่ เปิดมาหน้าแรกปุ๊บ เรางงไง เห็นไหม นี่ ทดลอง ทดลองถูบริเวณรูปน้ำหอมเพื่อสัมผัสกลิ่นหอม เห็นไหม เออ แล้วก็งง เฮ้ย ถูบริเวณน้ำหอม เราก็เลยลอง เอ๊ะ ถู เห็นไหมน้ำหอมเนี่ย ถูจ้ะ เอามือเนี่ยถู กลิ่นน้ำหอมมันติดออกมา มันเป็นอะไรที่ เฮ้ย หรือว่าเทคโนโลยีนี้มันมีมานานแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าเราไม่รู้ หรือว่ามันเพิ่งมี ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่ามันเก๋มาก แต่น้ำหอมกลิ่นนี้ กลิ่นอ่อนมาก เราไม่ชอบ อีกเล่มหนึ่งนะ นี่ของเดือนมีนา นี่จ้าหน้าสุดท้าย อันนี้เป็นน้ำหอมของ Giordani Gold นี่ เหมือนกัน ลองเอามือถู อ่ะ เราจะถู แล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งถู น้ำหอมมันติดมา มันหอมมากๆอะแบบ หอมไฮโซอะ อืม เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้แหละ เราชอบอะมันหอมอะแล้วมันลดอะคิดดูดิ ลดห้าร้อยอะจากพันสองอะ ลดทันทีห้าร้อยแล้วเราเป็นสมาชิกลดอีกยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อะ เออ มันลดไปอีกอะ น่าจะเหลือไม่ถึงเจ็ดร้อยอะ ไม่ถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบมันลดห้าร้อยแล้วมันเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วเราลดอีกยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อะเออคิดดูว่ามันจะลดอีกขนาดไหนอะ ซึ่ง มันหอมมันเลิศอะเออ นะ อืม แล้วก็ ก็จะมีแคตตาล็อกมากมายว่าเออมีสินค้าอะไรอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็ นั่นแหละ ไปดูกัน นะ โอเคก็มา เล่าให้ฟังว่ามันเก๋เออว่าเออสมัครสมาชิกแล้วมันมีอะไรมันได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นป้าพิมพ์ป้าพิมพ์เปิดกล่องไงแต่เราไม่ได้ของฟรีอย่างป้าพิมพ์หรอกแต่ว่าเออ มีตัวอะไรมา ตัวอะไร <laughs> แล้วก็เนี่ย เราก็เลยไปสมัครดูเดี๋ยวจะลองลิปสติกเขาสวยนะไม่แพงด้วยอืม นั่นแหละที่จะเล่าให้ฟัง ก็ยังไม่ได้อ่านอะไรเท่าไหร่แต่มาเล่าให้ฟังก่อนว่าเออสามร้อยมันก็คุ้มนะแค่สมัครเออโอเค วันนี้ก็ ไปแล้ววันนี้ลูกไม่อยู่ก็เลยได้มีเวลามาอ่านสักทีหนึ่งเนาะ Happy Valentine's Day นะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ มีความสุขกับคนที่เรารักรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักญาติพี่น้องเออไม่ใช่วันวาเลนไทน์ไม่ได้มีให้แฟนอย่างเดียวนะโอเค
ไม่ใช่รักแฟนอย่างเดียว
นี่ก็รัก <laughs> วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับยัง สวัสดีค่ะบ๊ายบาย